สวัสดีค่ะบีเบลเองค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เขาก็จะมา ทำเอ่อ คอนเทนต์เอ่ออะไรก็ได้นะคะ ที่มันแบบดี แต่ฉันก็ไม่ได้คิดออกอะไร เราทำคอนเทนต์อะไรทุกคนแบบ นึกไม่ออกอะ ดู TikTok รอ ตอก TikTok โหลดช้าจังเลยอะ ถ้าใครตามมาจาก TikTok ก็มาดูไลฟ์ได้นะ มาดูได้นะคะ
Lazada สี่สี่ Double Sale Summer นี้เตรียมพบกับดีลสุดคุ้ม ลดแรงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถูกทุกร้านลดทุกหมวด
ช่างเขา <laughs> อืม เดี๋ยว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 นะ นี่ ขอบคุณสำหรับทุกคนนะ
ใครจุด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 มากที่สุดตั้งแต่คบกัน
ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะ ที่มาดูคลิปเราจนสองร้อยกว่าแล้ว ขอบคุณทุกคนเลย รอรอรอ อ่ะเราก็ติดตามแล้วนะคะ เอ่อ วันนี้เขาจะมาสอนบันทึกดีกว่า บันทึกรูปที่เขาในเนี้ย ในในวิดีโอเนี้ย เนี้ย วิดีโอนี้นะคะ บันทึกรูปอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนอันนี้ดีกว่า ให้ทุกคน แบบนะ ให้ทุกคนโหลดแอปนี้มาเลยค่ะ ชื่อว่าแอป เอ้ย ทุย ชื่อว่าแอปอะไรสักอย่างนะคะ ตกภาษาอังกฤษ ก็เข้ามาแล้วนะคะ มันจะเป็นรูปผึ้งอย่าง เอ้ย ทุย ผีเสื้ออย่างนี้นะ แล้วก็รอ รอนะหยด แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ ให้เราเลือกนี่นี่รูปที่เราใช้นะคะ แล้วก็เราก็เลื่อนเลือกรูปเลยว่าเราจะเอารูปไหน สมมติเราจะเอารูปนี้นะคะ แล้วก็เราก็โหลดไป แล้วก็มันจะเข้าในแกลเลอรี่ของเราเลย นะคะ มันไม่ใช่เข้าในนี้สิ มันเข้าในแกลเลอรี่นะคะ ภาพหน้าจอ นี่นี่เอ้ยไม่ใช่ หายไปไหนอ่ะ เราจะเข้าไปในแกลเลอรี่นะคะ ไหนอ่ะ นี่ หาไม่เจอแล้วคนแบบ มันน่าจะอยู่อยู่ทางไหนก็ได้นะ สำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะครับก็ไม่ได้พูดอะไรมากเพิ่งจะเพิ่งเปิดช่องได้วันแรกเอง บ๊ายบายนะคะวันเขาไม่แบบไม่ได้พูดอะไรมากบ๊ายบาย